บอสณวัฒน์เดือดครับ แจ้งตำรวจจับทีม Organization ของ Miss Universe แอบให้นางงามโปรโมทพนันออนไลน์ ลั่นผิดกฎหมายรุนแรงอาจถึงขั้นหยุดการประกวดได้ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนขึ้นมาทันทีครับ กับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย โดยมีบอสณวัฒน์เป็นหัวเรือใหญ่คอยดูแลอยู่ครับ เพราะล่าสุดเนี่ยมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อบอสณวัฒน์จับได้ว่าทีม Organization ของกองใหญ่ Miss Universe ได้จับให้นางงามมาถ่ายโปรโมทคาสิโนออนไลน์โดยที่ไม่แจ้งให้เขาทราบล่วงหน้าครับ แล้วตัวของนางงามก็ไม่รู้เรื่องด้วย พร้อมกับได้นำเอาป้ายมาตั้งโปรโมทในโรงแรมที่เป็นที่เก็บตัวของนางงามครับ ซึ่งเมื่อบอสณวัฒน์รู้เข้ารีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ เมื่อตำรวจมาถึงทีมงานรีบหนีไปทันที บอสณวัฒน์บอกว่าเขาข่มขู่เราตลอดเลย พร้อมกับบอกว่าคาสิโนออนไลน์เนี่ยมันผิดกฎหมายของไทยอย่างรุนแรง จนถึงขั้นอาจจะหยุดการประกวดได้ และทางกองใหญ่ก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงตัวของสปอนเซอร์รายนี้ และเขาเคยบอกไปเมื่อหลายเดือนก่อน หลังจากที่ทางกองใหญ่เคยพูดถึงสปอนเซอร์รายนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาเข้ามาที่เมืองไทย เพราะว่ามันกระทบไปหลายเรื่องครับ โดยเฉพาะเรื่องของศาสนาเองด้วย และทางกองใหญ่บอกโอเคโอเค แต่สุดท้ายก็แอบเอาเข้ามาจนได้ ตอนแรกเนี่ยตำรวจจะจับทีมงานของกองใหญ่ เอ็ม ยู ด้วยซ้ำ แต่เขาได้ขอเอาไว้เพราะว่าไม่อยากที่จะให้เกิดภาพลักษณ์ที่เสียหายต่อการประกวดในครั้งนี้ พร้อมกับยืนยันอีกครั้งว่าการโปรโมทคาสิโนออนไลน์ครั้งนี้เนี่ยเป็นของ Miss Universe Organization ไม่ใช่ประเทศไทยที่เป็นผู้จัดการประกวดในครั้งนี้แต่อย่างใด